ช่วงนี้ลูกสาวงานเยอะทุกคนมาไลฟ์ขายของแล้วลูกสาวกับคุณแม่ฮาน่าไปอุดหนุนน้องกันทุกคนแล้วคุณแม่เขาก็ แม่ฮาน่าเขาก็น่ารักมากเอ็นดูเวลาพูดกับปายทุกคนแม่อย่างนั้นแม่อย่างนี้น่ารัก แล้วคือแบบว่า จะสตาร์แบบว่าคุย เล่นกับน้องแบบดูไม่เกรงอ่ะ แล้วขายของเก่งด้วยนะแล้ว น้องก็คุณแม่เขาคุณแม่ฮาน่าก็แสดงความยินดีกับรางวัลที่น้องได้มอบช่อดอกไม้ให้เจ้าแสบ คือกินอย่างเดียวค่ะ กินเก่งมากลูกสาวทำงานนางก็กิน แม่เขาก็ไม่ว่าอะไรนะแม่แม่ฮาน่าเขาก็น่ารักกินไปเลยลูกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีใครว่าลูกเอ็นดูทุกคน ไม่มีใครไม่รักปายอ่ะถ้าอยู่ใกล้ปายอ่ะทุกคน น้องน่ารักมากบอกเลย คือแบบ อืม เขาน่ารักจริงๆเขา เขาทำตัวมันมันเหมาะกับการที่คนให้ความรักน้องอะทุกคนนึกออกไหม จะพูดยังไงดีน่ารักอะเออ ใครไม่รักก็ไม่รู้อะเนาะมันมันแล้วแต่คนอีกนั่นแหละว่ากันไม่ได้ค่ะแต่สำหรับบุ๋มอะน้องน่ารักมาก
อีกสี่พันท่าน
ขอบคุณ
เราจะได้เจอแม่ฮาน่าในลุคที่สระผม
<laughs>
หัวเราะแบบกรุบกริบ
มีคนบอกว่าหิวตาม หิวตามเหรอคะคือปายทำงานทั้งวันเลยอะเนาะได้ข่าวว่านอนทั้งวันนะวันเนี้ย
วันกลับห้องเกือบถึงตีสอง
ใช่มาก่อน ต้องมาพูดถึงสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านเลย เมื่อวานลูกปายได้รางวัลนะคะ รางวัลอะไรนะคะ ขอย้ำอีกทีค่ะ
เดี๋ยวขอ อนุญาตขอบคุณรางวัลก่อนนะครับ
เออ ขอบคุณเลยค่ะลูกค่ะ
รางวัลจากคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วสำหรับรางวัล แอล จี บี ที พลัส นะครับสาขา Popular Vote อืม ก็เป็นอีกอีกหนึ่งความภูมิใจของป๊ายปายโอริโอ้นะครับขอบคุณครับ
ชอบ speech ที่ปายพูดมากเลยบนเวทีหลายคนก็แบบโอ้แชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากเลยอย่างเงี้ย อันนี้คิดแบบสดๆเลยป้าปายณตอนนั้นเลย หรือเราคิดไว้ก่อนฮะไหนเล่าสิ
คือตามจริงเวลาที่เราจะพูดอะไรมันจะออกจาก มันเป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสมาอยู่แล้วครับแม่ว่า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 เราเคยเคยเป็นยังไงเคยแบบว่าคำพูดของแต่ละคนมันมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเวลาสิ่งที่เราพบสิ่งที่เราเจอเราก็เลยเก็บเก็บเก็บสะสมมาอย่างกับแม่แม่แม่ก็อยากจะมีความฝันที่อ่ะอยากให้ลูกมีครอบครัวที่ดีที่อบอุ่นแล้วก็มี
อ่าฮะ อ่าฮะ
มีลูกมีหลานแต่ความฝันของของปายแค่แบบว่า มันก็ไม่ได้ไม่มันไม่ได้ทำแบบตามที่แม่ฝันไว้ เออมันก็เป็นความรู้สึกเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ความความรู้สึกของปายมันอาจจะตรงกับความรู้สึกของใครหลายๆคนด้วยใช่ครับ
อืม หลายๆคนอืม ใช่อ่ะแม่ก็มี
เอ้า
ของเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค้างหรือเปล่าเนี่ย
มอบให้น้องปาย
แม่แม่หนูค้างปะเนี่ย
ฮะ
หนูค้างปะเนี่ย
แม่ค้างค้างเหรอคะค้างไหมคะ ค้างไหม
แม่ใช้เน็ตอะไรเนี่ย
เน็ตแม่ไม่ดีเองลูกฮะ เน็ตแม่ไม่ไม่ดีเอง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ค้างนะ แม่ลืม แม่กำลังจะมอบดอกไม้ให้ลูกช็อต feel อ่ะ เตรียมดอกไม้มาตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ พอรู้ว่าลูกปายได้รางวัลปุ๊บนะคะ
อืม
แม่ก็คือ
สั่งดอกไม้จากแอฟริกามาเลยเหรอครับเนี่ย
นะ ลงเครื่องมาเลยเมื่อกี้นี้น้ำโชคเลยลูกเพราะกลัวปายจะไม่ได้ใช้ถึงอาเดือนหน้า
อืม เอาก็เลยมีน้ำเลย
อัน อันนี้นะคะเผื่อปายเจอใครที่ชอบใครที่ใช่นะ
อ๋อ
ก็ไปให้นะคะ
ได้ครับขอบคุณมาก
อย่างที่คนที่ปายบอกในในนั้นบอกว่าถ้าคนนั้นเขาจะมาดูแลปายได้อย่างดีแม่ก็ฝากดูแลปายด้วยนะคะแต่อย่างที่ย้ำไปว่าไม่ต้องรีบมี
ๆได้ แม่
ฮะ
แล้วเออแม่ประกาศตามหาให้หน่อยได้ไหมครับว่าคนคนนั้นอาจจะอยู่แถวๆนี้
ก็เดี๋ยวไปสี่สิบแม่ตามหาให้เลย
สี่สิบเลยเหรอครับแม่ตอน
ใช่
อีกสิบสองปี
ใช่อยู่กับแม่ไปก่อนโอเคไหม
ถ้าไปถ้าไปอายุถึงสี่สิบปุ๊บแม่อายุเท่าไหร่ครับ ตอกติ๊ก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 ตอก
ประมาณ สามสิบห้าลูก
แม่แม่อายุน้อยกว่าไป
อ่ะยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับช่อดอกกุหลาบสวยๆจากคุณแม่ฮาน่าด้วยนะครับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะขอให้ได้ปีที่สามที่สี่ที่ห้าและทุกๆปีนะคะ
ขอบคุณ สาธุ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ Wet look wet look ใช่เอ็นดูนะ wet look นะ นี่ก็คือ
ฮา
อ่ะ
น่า
มาแล้วค่ะเลิกงานกันยังคะ
จะ สระผมโชว์
ใจเย็น เดี๋ยวครบห้าพันแม่เตรียมขันเตรียมอ่างไม่เจอไม่ทันเลยกันทีเดียว เตรียมเลยเหรอคะเพราะตอนนี้สี่ตอนนี้สี่แสนกว่าคนแล้วอะปายเลยไปแล้วอะ
เตรียมได้เลยครับ ใช่ครับ
อ่ะ
กำลังขึ้นไปอีกครับ
สวัสดีแม่ลูกนะคะตอนนี้ช่วงสิบนาทีแรกเราจะรอทุกคนมาให้ครบ ห้าพัน นะคะเดี๋ยวปายจะสระผมโชว์นะคะให้ทุกคนดู
คือ คืออัพอัพไปแล้วครับ
กดไลค์กดแชร์ยังคะ
แชร์ไปแล้วครับคุณแม่
เก่งมากค่ะคุณลูกค่ะ แม่ก็ต้องแชร์บ้าง
เอ๋ยถามว่าน้องปายทานอะไรคะลูก
น้องปายหิวนวดทำงานเยอะ
ทานน้ำส้มครับแล้วก็วันนี้ก็ทานลูกชิ้นยืนกินด้วย
ทานน้ำ ต้องยืนสิคะอย่านั่งยืนค่ะยืนค่ะยืนค่ะ
ยูยืนเยอะไม่ได้ครับกางเกงจะออก
<laughs> อ่าลูกชิ้นยืนกินหัวขาดค่ะนั่งเถอะค่ะลูก
อันนี้มันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรา มันเกี่ยวกับตากล้องครับแม่
อ๋อตากล้องผิดไม่เกี่ยวกับเราเราทำอะไรก็ถูกปายทำอะไรก็ถูกหมดลูก
อืม ไม่เกี่ยวกับเราเลย
แม่เชื่ออย่างนั้นอย่าได้แคร์ปายจะไลฟ์ไปด้วยทานไปด้วยดื่มอะไรไปด้วยแม่ก็ไม่ติดเลย
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับแม่อ่ะ
นะคะ นี่ไงขอบคุณค่ะลูก
คุณหน่อยบอกว่าแชร์แล้วค่ะหกกลุ่มเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณหน่อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านสวัสดีครับ อีกสี่พันท่าน เราจะได้เจอแม่ฮาน่าในลุคที่สระผม